สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บาร์บีคิวรีสอร์ทปากเกร็ดนะครับ ก็จะไลฟ์สดบาร์อาหารนะครับ วันนี้บาร์บีคิวรีสอร์ทปากเกร็ดนะครับ ก็เริ่มที่ บาร์ทะเลเลยกันแล้วกันนะครับ บาร์ทะเลก็จะมีกุ้งนะครับ มีกุ้ง อันนี้กุ้งก้ามกรามนะครับ แล้วก็ <coughs> มีกุ้งขาว มีกุ้งขาวนะครับ มีปลาหมึก มีหอยหวาน หอยแมลงภู่นะครับ หอยแมลงภู่ชิลี หอยหลอด หอยเชลล์นะครับ แล้วก็ ปูนะครับ ปูจุดนะครับ อันนี้ก็เป็นบุฟเฟ่ท่านละ320 บาทนะครับ บุฟเฟ่ท่านละ320 บาท รวมน้ำกับอาหารนะครับ ก็วันนี้พามาดูบาร์ทะเลนะครับ วันนี้กุ้งก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ บางวันตัวก็ใหญ่นะครับ ตัวใหญ่กว่านี้บางวัน สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บาร์บีคิวรีสอร์ทปากเกร็ดครับ ก็ไลฟ์สด บาร์อาหารนะครับ บุฟเฟ่ท่านละ320 บาทครับ รวมน้ำกับอาหารนะครับ ก็บาร์อาหารก็จะมีบาร์ซีฟู้ดนะครับ มีของทอดของผัด ยำนะยำอยู่ด้านนู้นนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวพาไปดูของทอดนะครับ ของทอดก็จะมีเฟรนช์ฟรายนะครับ มีหัวหอมทอดนะครับ มีเต้าหู้ปลาโคโรเกะนะครับ มีแซลมอนคั่วเกลือครับ มีไก่ทอดนะครับน่องไก่ทอด ครับหนังไก่ทอดนะครับอันนี้ก็เมนูของทอดก็จะมี6อย่างนะครับ ร้านเปิดบ่าย 3ถึงเที่ยงคืนนะครับบาร์บีคิวรีสอร์ทปากเกร็ดนะครับอยู่ตรง หน้าโรงพยาบาลวิภารามปากเกร็ดนะครับ นี่เมนูของทอดนะครับ หนังไก่น่องไก่ท้องแซลมอนนะครับ เต้าหู้ปลานะครับแล้วก็ หัวหอมทอดนะครับแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับ ส่วนเมนูปรุงสำเร็จนะครับก็จะมีหัวปลาแซลมอนนะครับนึ่งซีอิ๊วนะครับ หัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊ว เนื้อตุ๋นซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ข้าวผัดกระเทียม <coughs> ข้าวผัดกุ้ง ทะเลผัดผงกะหรี่นะครับ เมนูปรุงสุกก็จะมี5อย่างครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีหยกนะครับมีหยก กะหล่ำปลีผัดน้ำปลา ส้มตำ แล้วก็หมูมะนาวนะครับตรงนี้ ก็อันนี้เมนูแซ่บๆนะครับตรงนี้ ครับส่วนผลไม้ก็จะมีแตงโม ห้องนี้มีแต่ของอร่อยครับขอบคุณครับ ครับผมตรงนี้มีแตงโมมีสับปะรดมี มะม่วงนะครับ แล้วก็ซาลาเปา แล้วก็ยำนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับก็ ไลฟ์สดบาร์อาหารนะครับบาร์บีคิวรีสอร์ทปากเกร็ดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มหมูกระทะนะครับน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้ม ซีฟู้ดน้ำจิ้มสุกี้นะครับ ตรงนี้น้ำจิ้มนะครับ ส่วนหมูก็จะมีหมูน้ำผึ้งนะครับของสดหมูน้ำผึ้งหมูปรุงรส หมูงาหมูพริกไทยดำหมูบาร์บีคิว ตับหมูนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณป้าเดือนนะครับ ครับขอบคุณครับผม10แชร์เลยครับผมขอบคุณครับ ครับ เสี่ยงจี้นะครับปลาหมึกกรอบนะครับปลาดอลลี่นะครับคอหมึกนะครับ แมงกะพรุน มันหมูนะครับ หมูเด้ง ปูอัดเต้าหู้ไข่ เต้าหู้ปลา เต้าหู้ชีสนะครับแล้วก็ฟักทองไส้ชีสนะครับ ไส้กรอกไก่ หมูพริกไทยดำหมูงานะครับแล้วก็ อันนี้แซ่บๆนะครับ หมูสามชั้นนะครับ ครับขอบคุณป้าเดือนมากเลยนะครับขอบคุณครับผม ก็เพิ่งหัดไลฟ์นะครับยังไลฟ์ไม่ค่อยเก่งนะครับขอบคุณที่รับชมครับ ร้านอยู่ที่ บาร์บีคิวรีสอร์ทปากเกร็ดครับอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีครับ ขอบคุณครับ ครับอันนี้เบคอน3ชั้นนะครับ มาทางนี้ก็จะมีเบคอนพันเห็ดนะครับแล้วก็ท้องแซลมอนย่างเกลือนะครับ ส่วนผักนะครับผักก็จะมี กวางตุ้งไต้หวันโหระพาผักบุ้งนะครับเห็ดชิมิจิเห็ดเอเรนจินะครับเห็ดเข็มทอง ครับมีฟักทองนะครับ มีแครอทนะครับมีข้าวโพดอ่อนกับกะหล่ำปลีแล้วก็ ผักกาดขาวนะครับ ส่วนเมนูหมูสไลด์นะครับตรงนี้มีหมูสไลด์มีเนื้อใบพายเนื้อลูกมะพร้าวนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นหมูสไลด์ครับ ป้าเดือนเคยมาอุดหนุนหรือยังครับผมอยู่ปากเกร็ดนะครับ ครับตรงนี้จะมีชีสนะครับผม มีชีส ครับอันนี้ก็ไอศครีมนะครับไอศครีมมี12รสครับ ไอศครีมก็มีกล้วยบดชีมีข้าวเหนียวทุเรียนมีชาเขียวมีรัมเรซินนะครับมีนมฮอกไกโดมีบลูเบอรี่มันม่วงรวมมิตรนะครับ ลิ้นจี่สตรอเบอรี่ชาไทยช็อกโกแลตนะครับก็ มี เดี๋ยวไปจะแวะนะคะขอบคุณครับ ขนมหวานก็มีคลองแครงครับผม ไปท่าน้ำนนท์บ่อยครับผมเลยมานิดนึงก็ถึงปากเกร็ดครับ เดี๋ยวนี้จะมีที่เที่ยวนะครับมีเกาะเกร็ดด้วยนะครับถ้ามาใกล้ๆนะครับ ที่บาร์บีคิวรีสอร์ทปากเกร็ดครับ ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเมนูยำนะครับยำก็จะมี ยำปูนะครับยำปูดองนะครับมียำปูดอง ยำปูอัดนะครับยำไส้กรอก มีกุ้งดองน้ำปลา มี อันนี้หอยนางรมนะครับทำเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แซ่บๆนะครับที่บาร์บีคิวรีสอร์ทปากเกร็ดนะครับ ส่วนด้านนอกจะมีกุ้งอบวุ้นเส้นต้มยำกุ้งนะครับอยู่ด้านนอกนะครับฝั่งโน้นครับผม ครับก็วันนี้ลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะนะครับก็เลยไลฟ์สดนะครับ ก็บาร์อาหารนะครับ บาร์อาหารจะเป็นห้องแอร์นะครับอยู่ที่นี่จะเป็นห้องแอร์แล้วก็ บาร์อาหารก็จะอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบาร์อาหารทะเลอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ครับมีโปรโมชั่นหน้าเพจนะครับ ถ้าป้าเดือนมาเดี๋ยวผมลดให้นะครับ <laughs> อย่าลืมแจ้งผมด้วยนะครับ ที่ร้านก็มีโปรโมชั่นเจ้าของวันเกิดทานฟรีด้วยครับถ้ามา 4 ท่านขึ้นไปนะครับ ครับ บาร์ทะเลก็จะมีกุ้งมี ปลาหมึกนะครับมีหอยหวานนะครับ <laughs> ขอบคุณครับผม ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นก็ ทุกใบเสร็จนะครับที่เช็คบิลก็มาจับรางวัลลุ้นรางวัลก็มีด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำดื่มด้านนอกนะครับ น้ำดื่มก็จะมีน้ำผลไม้นะครับแล้วก็มีน้ำเป๊ปซี่ครับ มีน้ำเปล่านะครับ ก็น้ำผลไม้จะมีชาเขียวมีพันธุ์มีบลูโอเชียนนะครับ น้ำเป๊ปซี่นะครับมีเซเว่นอัพมีมิรินดาน้ำส้มนะครับแล้วก็เป๊ปซี่แม็กนะครับ ส่วนอันนี้มีโปรโมชั่นนะครับถ้าจ่ายผ่านบัตรเครดิตออมสินนะครับก็มา4จ่าย3นะครับ ก็บรรยากาศที่ร้านตอนนี้เงาเงาอยู่นะครับลูกค้ายังไม่มาครับก็จะมาประมาณเย็นๆนะครับ ก็มีเข้าบ้างแล้วนะครับนิดนึง ก็ หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่งครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก็อันนี้บรรยากาศนะครับบรรยากาศที่ร้านก็ประมาณนี้นะครับลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะนะครับ โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับก็เมื่อกี้พาไปชมบาร์อาหารนะครับบาร์บีคิวรีสอร์ทปากเกร็ดนะครับบาร์บีคิวรีสอร์ทก็เป็นบุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่หมูกระทะ ท่านละ320 บาทรวมน้ำกับอาหารนะครับแล้วก็ ที่ร้านมี6สาขานะครับตอนนี้มีปิ่นเกล้ามีบางแคมีวงสว่างมีรังสิตนะครับมีบางนาแล้วก็มี ปากเกร็ดนะครับปากเกร็ดก็อยู่หน้าโรงพยาบาลวิภารามนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ